นี่
เก็บแบบลูก
เก็บเก็บกันลูกก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ อ่าให้ไก่เก็บใส่กล่องก็ได้เออ
เดี๋ยวพวกน็อตไง ปั๊ม
นี่ครับพอเก็บ เริ่มเลยนะครับ ดูที่มีอะไรบ้าง
แม่บอกให้เลยซื้อของทะเลที่ไหน
เรียบร้อยแล้วครับปิดดิววันนี้วันอาทิตย์นะนี่ครับกำลังทางไก่ไป หนักปะเนี่ยลองขยับตู้ได้ปะ
มันดูดนะ
หนัก เราจะไปกันยังไง
เลิก
อือหือ
ลูกของตู้
ตู้เนี่ย
ตัวคนแรก
นี่ครับ กำลังเก็บกันอยู่
มีแล้ว
มาปิดฟ้ากัน
พอแล้ว
ครับตอนนี้ก็เอาตู้ขึ้นนะครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่ ขึ้นลำบากหน่อยนะครับไปลำบากมากตอนนี้ตู้ นี่กำลังมัดนะครับโผล่หายเลยวันนี้แต่ไม่ไกลเท่าไหร่
ใครใครเป็นอะไรใครโดน
ประมาณ นี่นะครับมันมาเอาชั้นนะครับนี่ ชั้นต้องลงมาตามมาเก็บนะครับชั้นในตันเนี้ยนี่
อยู่แบบ
ชั้นต้องมาซุกไว้นี้นะครับแบกเลยเอา